อย่างที่บอกไปว่าช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้หลายธุรกิจเองเขาก็ต้องปรับตัว ทั้งขายออนไลน์มากขึ้นปรับปรุงร้าน อย่างเช่นที่ร้านนะคะ ออกยากาแฟที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เขาทำอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อโรคเลยทีเดียว
ครับ อ๋อตอนแรกก็ตกใจบอกว่ากาแฟอะไรนะ
โอ้
ปลอดภัย
เออไม่ใช่ว่าฉีดใส่ตัวกาแฟนะคะ
<chuckles>
แต่ว่าเขาทำอุโมงค์เลยลูกค้าไปซื้อกาแฟเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตัวเองเนี่ยไร้ความเสี่ยงแน่นอนค่ะ
โอ้โฮนี่ดูภายนอกนี่สวยงามมากนะครับ
สวยนะจริงๆแล้วร้านนี้พาคุณผู้ชมไปที่ริมถนนสายทับทันหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ
ไปพบกับร้านออกยากาแฟสด ก็บอกว่าเป็นร้านกาแฟชื่อดังเลยนะคะของจังหวัดที่เขาประยุกต์บ้านทรงไทยเนี่ยเป็นร้านกาแฟ ส่วนเจ้าของร้านก็คือคุณปัญญาสุขารมเขาให้ลูกชายเนี่ยแหละค่ะ คือลูกชายเนี่ยเป็นวิศวกรไง
ครับ
ก็ไหนๆก็เป็นวิศวะและประดิษฐ์อุโมงค์ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
เอ่อเอาความรู้ที่เล่าเรียนมาทำเลยๆ
ซะหน่อย เออเนี่ยแหละค่ะ
อา ครับ
ก็คือลูกค้าจะเข้ามาสั่งเครื่องดื่มเนี่ย
โอ้โฮ
นอกจากจะต้องสวมหน้ากากอนามัย
อื้อฮือ
ก็ต้องเดินผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีความกว้างยาวสูง สอง เมตรเนี่ยเข้าไป
ครับ ชุ่มฉ่ำไปทั่วร่างกายเลยนะครับ
หยุดนิ่งสักแป๊บหนึ่งนะคะให้เซ็นเซอร์ทำงานหน่อยค่ะเซ็นเซอร์เขาจะได้พ่นฝอยละอองฆ่าเชื้อ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
จากนั้นก่อนเข้าไปที่ร้านล้างไม้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สักหน่อยค่ะ
อ่า ขั้นตอนที่ สอง
อ่า
ครับ
จากนั้นเว้นระยะห่างระหว่างลูกค้ากับคนในร้านนิดนึงป้องกันเข้าไปอีก
ประมาณ ประมาณสัก หนึ่ง กิโลได้ไหมครับ
อุ้ยยาวไปค่ะน่าจะเลยร้าน
ยาวไปนะครับ
หนึ่งเมตรก็พอหนึ่งเมตรก็พอ
<chuckles> หนึ่งเมตรก็พอนะครับ อา
อ่าพูดถึงการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเราไปดูเมนูอาหารเขาก่อนดีไหมคะ ที่ร้านนี้เขามีเมนูเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ เป็นกาแฟสด กาแฟโบราณ ชาไทย ชาเขียว
โอ้โฮ
น้ำผลไม้ คือเครื่องดื่มเนี่ยจัดเต็มครบทุกฟังก์ชันให้เลือกเลยค่ะ
ครับ
ให้เลือกสั่งได้เลย นอกจากนี้ยังมีขนมเบเกอรี่โฮมเมดนะคะซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือใช้เมล็ดกาแฟสดนะคะเป็นเมล็ดกาแฟออร์แกนิกด้วย
อื้อฮือ โอ้โฮ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย คาปูชิโน่เปล่า
อันนี้น่าจะเป็นโอมีตกแต่งหน้าข้างหน้าด้วยโอ้สวยเชียร์
มีฟองนมด้วยนะ ครับ
แล้วก็เมล็ดกาแฟของเขาเนี่ยส่งตรงมาจากจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียว
โอ๊ย มาตั้งเหนือกะเจ้า
โอ้มาทางเหนือเจ้า <laughs> นำมาปรับการชงด้วยสูตรของบาริสต้าที่มีประสบการณ์เนาะ
<chuckles> ครับ
เรียกได้ว่าใครมารับมาชิมเนี่ยรับรองติดใจทุกเมนูของที่ร้านอย่างแน่นอนโดยคุณปัญญาก็เล่าต่อว่าตัวเองกับภรรยาเปิดมาได้ หก ปีแล้ว คือตั้งใจจะเปิดรอเกษียณอายุราชการเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่อยากจะว่างงานหลังเกษียณ แล้วก็เป็นจุดพบปะเพื่อนฝูงด้วย
ครับ
อ่าส่วนชื่อร้านออกยากาแฟสดคำว่าออกยาหมายถึงตำแหน่งทหารสมัยโบราณ ก็อยากจะแบบไหนๆบ้านก็เป็นบ้านทรงไทยและ
อา ครับ
อนุรักษ์คำไทยแล้วกัน แล้วก็เป็นชื่อที่จำง่ายกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
อืม
เปิดขายอีกครั้งเนี่ยเหมือนลูกค้าเขา เรียกร้องอะครับ
ครับ
ว่า ทำยังไง <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้ระหว่างเรากับเขาเนี่ย ให้มีระยะห่างไว้ตามที่ที่นโยบายกำหนดนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เลย
แล้วปรับกลยุทธ์ยังไงครับ?
ปรับกลยุทธ์คือเราก็มีตัวฆ่าเชื้อมีการเว้นระยะห่าง
ครับ
การวางเงินทองที่มันไม่สัมผัสกันเลย
อืม
ระหว่างเรากับเขานะครับ
แล้วสำหรับการคิดค้นและไอ้เครื่องพ่นเนี่ย เป็น เป็นฝีมือของใคร?
ลูกชายเขาคิดเขาคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
เขา เขาเรียนจบอะไรมาครับ?
การการ จบวิศวะเครื่องกลครับ
อ๋อ ก็เลยมาประดิษฐ์
อ่ามามาประยุกต์กันนะ
อา
มาประยุกต์ แล้วก็อย่างน้อยการป้องกันมันก็ยังดูทำให้ทุกคนปลอดภัยระหว่างทั้งทั้งคนซื้อแล้วก็คนคนคนขายนะครับ
ครับ
อืมคอกาแฟสดห้ามพลาดเลยนะคะ
โอ้โฮ
ร้านออกญากาแฟสดค่ะริมถนนสายทับทันหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ครับ
เปิด เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโทรศัพท์สอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก ห้า ห้า เก้า สอง สอง ค่ะ
โอ้โฮ เป็นร้านกาแฟที่น่าไปนั่งมาก
เออ จริงๆถ้านั่งได้นะบรรยากาศดี
แล้วก็ลูกชายก็จบวิศวะด้วย
โอ
โอ้ ถ้าร้าน้เปิดปกติเนี่ย น้องเคยไปช่วยไหม ไปช่วยที่ร้านไหม?
อุ๊ยอยากไปดูลูกชายมากกว่า <laughs> แซวเล่น
<laughs> อา ครับ ใครสะดวกใครว่างไปอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องซื้อกลับ่บ้านนะครับรอให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ปกติ
ใช อืม ไปนั่งชิลๆกันได้
ก็ไปนั่งทานชิลๆได้ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ